ต่อมานะคะ รูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม ทฤษฎีบทมีอยู่ว่า ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ 2 มุมฉากนะคะ มีรูปเป็นดังนี้เลย จะมาพิสูจน์กันว่า อันดับแรกจะกำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม เป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยม แนบในวงกลม แนบในวงกลม ที่มีจุด O ที่มีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ต้องการพิสูจน์ มุม A D C บวกด้วยมุม A B C เท่ากับ 180 องศา การพิสูจน์ มีอยู่ว่า ลากเส้นตรง A AO และเส้นตรง CO จะได้ มุม 2 เท่ากับ 2 คูณด้วยมุม 1 มุม 3 เท่ากับ 2 คูณด้วยมุม 4 เนื่องจากมุม 2 บวกมุม 3 เท่ากับขนาด 360 องศาเป็นขนาดของวงกลมนะคะ เป็นขนาดของวงกลม จะได้ว่า 2 คูณด้วยมุม 1 บวกด้วย 2 คูณด้วยมุม 4 เท่ากับ 360 องศา ดังนั้นจะสรุปได้ว่า ดังนั้น มุม 1 บวกด้วยมุม 4 จะเท่ากับ 180 องศาค่ะ